สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันก็เป็นในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 15 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางจากพระอาจารย์วัดป่าเด้อพี่น้องเด้อของพระอาจารย์วัดป่ามื้อนี้ก็สิมีทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมีทั้งสองอย่าง ก่อนที่สิมารับชมรับฟังแนวทางของพระอาจารย์วัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ FC นะคะเพิ่นก็ได้โอนปัจจัยมาถวายพระอาจารย์นะคะ FC ขาประจำที่เพิ่นติดตามพระอาจารย์เพิ่นมาโดยตลอดนะคะเพิ่นโอนมามื้อนี้โอนปัจจัยมาให้พระอาจารย์600 บาทเด้อพี่น้องคะเอาเดี๋ยวไอ้กสิภาพพ่อแม่พี่น้องไปติดตามแนวทางของพระอาจารย์วัดป่านะคะ วางงวดนี้ทั้งรัฐบาลไทยและก็เพื่อนบ้านมื้อแลงนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ กราบนมัสการค่ะ พระอาจารย์
เจริญพร
FC เพิ่นก็โอนปัจจัยมาให้พระอาจารย์คือเก่าเด้อค่ะ
อ่า
FC ผู้เก่านั่นล่ะค่ะโอนมามื้อนี้600 บาทค่ะ
นี่บ่ถือว่ามา
มื้อนี้ถามทั้งสองอย่างนะคะพระอาจารย์
สองอย่าง
ค่ะ เอาอัน เพื่อนบ้านก่อนก็ได้นะคะ ว่านพระอาจารย์มาถึงหอดจักโมง
ว่าค่ำเติบอยู่
สภาวะเขาหน่อยว่าอันโทรไปหาพระอาจารย์ แล้วปิดโทรศัพท์นะ ได้ตัวมื้อนี้เพื่อนบ้านได้ตัวใดคะพระอาจารย์คะ
เพื่อนบ้านได้17
17
18 19
18 19ค่ะ
38 39
38 39ค่ะ เน้นตัวใดคะพระอาจารย์
บ่ได้เน้นดอก
บ่ได้เน้นนะคะ
ตัวนี้บ่ได้เน้น
สามตัวมีบ่คะพระอาจารย์
บ่สามตัวบ่มี
ค่ะ มี17 18 19 38 39นะคะ วันนี้รัฐบาลไทยได้ตัวใดคะพระอาจารย์
รัฐบาลไทยได้81
81ตัวเดียวอะค่ะ
กับ82
81 82
เน้น81
เน้น81ค่ะ ฝันเลขฝันบ่คะพระอาจารย์
บ่ฝันนะ
<laughs> บ่ฝันเลยบ่คะพระอาจารย์
บ่ฝันเลย บ่ได้ฝันยังเลย
ค่ะ
เพราะมันมักอันนี้81นี่ล่ะมัก81แฮงเน้น 81
โอ้พระอาจารย์มัก81 ค่ะ สิเบิ้ลอีกบ่คะพระอาจารย์งวดนี้คิดว่า
โอ้วันเสาร์ออกวันเสาร์
ค่ะ
ยัน ถ้าเบิ่นยันมันเบิ่นหางนี่ล่ะ
ถ้าเบิ้ลก็สิเป็นห้าแล้วค่ะถ้าคิดว่า
บ่ถ้าเบิ่นมันเบิ่นหน้าไหม
อ๋อเบิ้ลหน้า
เออ
คิดว่าพระอาจารย์ว่าสิเบิ้ลหน้าถ้าว่าเบิ้ล
เออถ้าเอาอันถึงก็ มันก็สิไป8จังซั่นแหละ8 1 8 8 1ไปจังซั่นล่ะ
อ๋อ ค่ะพระอาจารย์สมมุติว่ามันเบิ้ลหน้ามาพระอาจารย์คิดว่าน่าสิเป็น8นะคะ
เออ เออ
881
881เออ
ค่ะพระอาจารย์ แต่ว่า บ่ได้ฝันเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
บ่ได้ฝัน
ยายเราได้ตัวใดคะงวดนี้แต่ว่า
บ่ได้ ติดต่อกับเราเลย
อ๋อ
บ่ได้ทันได้โทรเราทันได้โทรมาหยังเลยงวดนี้
โอ้
บ่ได้โทรมา
ค่ะ บ่ได้ว่าจังไดบ่ทันได้ว่าจังไดบ่ยาย
เออ
ค่ะได้ค่ะ มื้อนี้รัฐบาลไทยก็มี81 82พระอาจารย์มัก81เนาะค่ะ
เออ
ถ้ามาเบิ่นหน้าก็สิเป็นสมมุติมาเบิ่นหน้านี่พระอาจารย์ว่าเป็น881
เออ881
ค่ะบัดนี้เพื่อนบ้านมื้อนี้มื้อแลงนี่ก็สิมี17 18 19 38กับ39
เออ
ค่ะค่ะได้ค่ะพระอาจารย์ อ๋อก็สิมีซ้ำนี้เนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
เออมีซ้ำนี่ล่ะ
<laughs> ได้ค่ะพระอาจารย์ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆนะคะ
เออ
กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์วัดป่านะคะพี่น้องคะชุดนี้เป็นรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยนะคะงวดนี้มี81กับ82 3ตัวเม็ดเดียวคือ881นะคะพระอาจารย์เล่าเน้นให้81นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง จากพระอาจารย์วัดป่านะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนำไป พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องคะเช้ามื้ออื่นวันที่16แอดสิโทรหาพระอาจารย์เพิ่นอีกเทื่อนึงว่าแนวทางของพระอาจารย์เพิ่นมีเพิ่มเติมหรือว่า มีอันใดที่เปลี่ยนแปลงบ่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะสิได้บ่ตกข่าว สำหรับแนวทางของพระอาจารย์วัดป่านะคะพี่น้องคะแต่ว่าแนวทางของพระอาจารย์วัดป่าเนี่ยพี่น้องแอดสิเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อของพระอาจารย์เนี่ยก็มาแบบตรงๆนะคะพี่น้องคะแบบมาแบบตรงๆหลักสิบหลักหน่วยตรงเป๊ะๆเลยนะคะพี่น้องคะแต่ว่าบางเทื่อเนี่ยเฮาก็ต้องมีการ ลดแต้ม แล้วก็เพิ่มแต้มพร้อมเด้อพี่น้องคะตามที่แอดได้สังเกตแนวทางของพระอาจารย์มานะคะแนวทางของพระอาจารย์เพิ่นแต่ละงวดนี่เพิ่นมีเท่านี้ล่ะพี่น้อง อย่างละ2ตัว 2ตัวเท่านั้นนะคะบ่ได้ว่าอย่างนะคะพี่น้องคะมีแค่2ตัวนะคะ แต่ว่าให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณวิเคราะห์เบิ่งนะคะ จากการที่ติดตามมาเนาะ แอดก็คิดว่าแนวทางบางเทื่อของพระอาจารย์นี่ลาวก็มีเพิ่มแต้ม ลดแต้ม แต่ว่าบางเทื่อนี่ก็มาตรงเป๊ะๆ นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อันนี้มาเว้าสู่กันฟังเนาะ เพราะว่าก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮามีโชคนั่นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของพระอาจารย์นะคะ อย่าลืมหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะ ผู้ละใบสองใบนะคะ หาเทื่อมีโชคไปนำกันกับพระอาจารย์วัดป่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนโชคโชคหมานๆ ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุผู้สุคนนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์วัดป่าค่ะ และก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะพี่น้องคะ จั่งใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แต่ว่าก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนมีโชคมีลาภไปนำกันในทุกๆ งวดละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ <laughs> เอา เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าแอดสิติดตามมาอีกเทื่อนึงนะคะ สำหรับแนวทางของพระอาจารย์วัดป่านะคะ หาเทื่อมีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เฮาก็สิได้รู้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางของพระอาจารย์วัดป่านะคะ พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ